二五六四学年度第一学期级任科总复习二แบบทบทวนวิชาภาษาจีนครั้งที่สอง ภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ก่อนอื่นเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ 二五六四学年度第一学期级任科总复习二幼儿二年写你的班级 อนุบาลสองทับ ถ้าอยู่ทับหนึ่งให้เขียนเลขหนึ่ง ถ้าอยู่ทับสองก็เขียนเลขสอง ซิ่งหมิงให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงไป จั่วเฮ่าให้เขียนเลขที่ของตัวเอง อีเชาเซิงฉือ คำสั่งที่หนึ่ง คัดตัวจีน เด็กๆคัดตามตัวจีนข้างหน้าได้เลยนะคะ บรรทัดที่หนึ่ง เสิน ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูในบรรทัดที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สอง เมอ บรรทัดที่สาม จง บรรทัดที่สี่ จู บรรทัดที่ห้า หลี่ บรรทัดที่หก เชอ บรรทัดที่เจ็ด โถ บรรทัดที่แปด เข่อ บรรทัดที่เก้า เล่อ บรรทัดที่สิบ ทา เด็กๆคัดตามตัวจีนข้างหน้าจนหมดแล้วค่อยทำส่วนอื่นถัดไปนะคะเออ จื้อเหลียนจื้อ คำสั่งที่สอง โยงเส้นจับคู่ตัวอักษรที่เหมือนกัน เรามาดูคำศัพท์ด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง รี่ ข้อที่สอง จื่อ ข้อที่สาม ทา ข้อที่สี่ ชื่อ ข้อที่ห้า เมิน ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือกันนะคะ ตัวที่หนึ่ง เมิน ตัวที่สอง ชื่อ ตัวที่สาม จื่อ ตัวที่สี่ ทา ตัวที่ห้า ลี่ ต่อไปเรามาทำข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลี่ ได้โยงเส้นเป็นตัวอย่างให้ดูในข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่สอง จื่อ เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนเหมือนตัวจื่อคะ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ทา เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนเหมือนตัวทาคะ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ ชื่อ มาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนเหมือนตัวชื่อคะ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าเมิน เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนเหมือนตัวเมินคะ โยงเส้นเลยค่ะ เรามาทำข้อที่หกถึงข้อที่สิบกันต่อนะคะ ก่อนอื่นดูคำศัพท์ด้านซ้ายมือ ข้อที่หก หน้า ข้อที่เจ็ด ตา ข้อที่แปด เมี่ยน ข้อที่เก้า ป้า ข้อที่สิบ มา เรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือกันนะคะ ตัวที่หนึ่ง มา ตัวที่สอง ป้า ตัวที่สาม ตา ตัวที่สี่ เมี่ยน ตัวที่ห้า หน้า เรามาทำข้อที่หกกันต่อนะคะ ข้อที่หก หน้า เด็กๆดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนหน้า โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่เจ็ด ตา เด็กๆมาดูคำศัพท์ด้านขวามือตัวไหนตาคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่แปด เมี่ยน เรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนเมี่ยนคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่เก้า ป้า เรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนป้าคะ โยงเส้นเลยค่ะ ข้อที่สิบ มา เด็กๆดูคำศัพท์ด้านขวามือนะคะ ตัวไหนมาคะ โยงเส้นเลยค่ะ三打圆圈找与众不同的字คำสั่งที่สาม วงกลมคำศัพท์ที่แตกต่าง ข้อที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง เสิน ตัวที่สอง เสิน ตัวที่สาม เจี้ยน ตัวที่สี่ เสิน ตัวที่สาม เจี้ยน เป็นตัวที่แตกต่าง ได้วงกลมเป็นตัวอย่างให้ดูในข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่สอง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เด็กๆดูคำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าหาเจอแล้ววงกลมเลยค่ะ ข้อที่สาม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ คำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าเจอแล้วเด็กๆวงกลมเลยนะคะ ข้อที่สี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ คำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าหาเจอแล้วก็วงกลมเลยค่ะ ข้อที่ห้า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ คำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าเจอแล้วก็วงกลมเลยค่ะ ข้อที่หก ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เด็กๆดูคำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าหาเจอแล้วเด็กๆวงกลมเลยนะคะ ข้อที่เจ็ด ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ คำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ วงกลมเลยค่ะ ข้อที่แปด ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ คำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าเด็กๆหาเจอแล้ววงกลมเลยค่ะ ข้อที่เก้า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ คำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าเด็กๆหาเจอแล้วเด็กๆวงกลมเลยค่ะ ข้อที่สิบ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ คำศัพท์ตัวไหนที่แตกต่างคะ ถ้าเด็กๆหาเจอแล้วนะคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ซื่อ ป่าสู้จื้อเสียเฉิงฮั่นจื้อ คำสั่งที่สี่ เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีน เรามาดูตัวเลขที่กำหนดให้กันก่อนนะคะ ตัวที่หนึ่ง สืออีสิบเอ็ด ตัวที่สอง เอ้อสือยี่สิบ ตัวที่สาม สือซื่อสิบสี่ ตัวที่สี่ สือชีสิบเจ็ด ตัวที่ห้า สือซันสิบสาม ตัวที่หก สือจิ่วสิบเก้า ตัวที่เจ็ด สือลิ่วสิบหก ตัวที่แปด สือเอ้อสิบสอง ตัวที่เก้า สือปาสิบแปด ตัวที่สิบ สืออู่สิบห้า เรามาดูตัวเลขด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ บรรทัดที่หนึ่ง สิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขจีนคือ สืออี ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูในบรรทัดที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สอง สิบสอง เขียนเป็นตัวเลขจีนคือสือเอ้อบรรทัดที่สาม สิบสาม เขียนเป็นตัวเลขจีนคือ สือสัน บรรทัดที่สี่ สิบสี่ เขียนเป็นตัวเลขเป็นภาษาจีนว่าสือซื่อบรรทัดที่ห้า สิบห้า เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนคือ สืออู่ ต่อไปเรามาดูตัวเลขด้านขวามือกันนะคะ บรรทัดที่หนึ่ง สิบหก เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนว่า สือลิ่ว บรรทัดที่สอง สิบเจ็ด เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนว่า สือชี บรรทัดที่สาม สิบแปด เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนว่า สือปา บรรทัดที่สี่ สิบเก้า เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนว่า สือจิ่ว บรรทัดที่ห้า ยี่สิบ เขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนว่า เอ้อสือ อู่ ขั้นถูเหลียนเซียน คำสั่งที่ห้า โยงเส้นคำศัพท์กับรูปภาพ เรามาดูคำศัพท์ภาษาจีนด้านล่างกันก่อนนะคะ คำศัพท์ตัวที่หนึ่ง ฉี่ฉวง ตื่นนอน ได้โยงคำศัพท์คำว่าฉี่ฉวงไปหารูปภาพตื่นนอนให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ตัวที่สอง ขั้นซู อ่านหนังสือ เด็กๆดูรูปภาพรูปไหนที่เกี่ยวกับอ่านหนังสือคะ โยงเส้นเลยค่ะ คำศัพท์ตัวที่สาม ชื่อฟั่น กินข้าว เด็กๆดูรูปภาพข้างบนรูปไหนกินข้าวคะ โยงเส้นเลยค่ะ คำศัพท์ตัวที่สี่ ซัวหยา แปรงฟัน เด็กๆดูรูปภาพด้านบนรูปไหนที่แปรงฟันคะ โยงเส้นเลยค่ะ คำศัพท์ตัวที่ห้า ซุยเจี้ยว นอนหลับ เด็กๆดูรูปภาพรูปไหนที่เป็นการนอนหลับคะ โยงเส้นเลยค่ะ ลิ่ว ถูเหยียนเซ่อ คำสั่งที่หก ระบายสีตามที่กำหนดให้ถูกต้อง ได้กำหนดสีไว้ใต้รูปภาพ ให้เด็กๆระบายสีตามที่กำหนดนะคะ มาดูรูปที่หนึ่ง ผิงกัว แอปเปิ้ล สีที่กำหนดคือ หงเซ่อ สีแดง รูปที่สอง ยาจื่อ เป็ด สีที่กำหนด หวงเซ่อ สีเหลือง รูปที่สาม เถียนเจียว พริกหวาน สีที่กำหนด รี่เซ่อ สีเขียว รูปที่สี่ เฉิงจื่อ ส้ม สีที่กำหนด เฉิงเซ่อ สีส้ม รูปที่ห้า ฉางซิ่วอี เสื้อแขนยาว สีที่กำหนด หลันเซ่อ สีฟ้า ให้เด็กๆระบายสีให้ตรงกับที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ